สวัสดีครับ
ต้มตุ๋นจริง
สวัสดีครับ ทำไมเสียงเป็นอย่างนั้นล่ะครับ
มาเปลี่ยนหน้าครับมาเปลี่ยนหน้า
โอเคครับ คุณไข่หวานครับ332 200,000ครับ332
5 เดือนแวว
เหี้ย เหี้ยลักกี้มึงไม่มีทางได้เล่นกับตัวหลักอย่างกูหรอกกูบอกให้กูจะเอาหน้าสำรองไปเล่นกับมึงไอ้เหี้ยขยะหน้าตาก็เหี้ยไม่มีทางเล่นกับหน้าหลักกูหรอกวายเหี้ยจัง จะหาช็อตจากกูเหรอไม่มีทางน้อง
มีค้าเปิดจริงไหม
มีค่าไม่พอให้กูเล่นกับมึงหรอกน้องเพราะว่าเดี๋ยววัยรุ่นน่ะให้ลงไปเล่นด้วยเข้าใจป่ะวัยหนุ่มอย่างกูอ่ะแบบหน้าหลักๆอะไรเงี้ยไม่มีทางได้เล่นกูหรอก
ได้นะครับพี่โน
จะได้ตีหรือเปล่าไม่ตีก็เอาสูตรขาวไงครับยากอะไรอะ ต่อให้มันจะไปหาส้นตีนอะไรมาก็เถอะยังไงก็ผมก็กระทืบมันได้อยู่ดีอ่ะ
ทีวีน่าดูเพลินไหมครับ
ก็ JK มันเจ้าของประเทศมันจะไม่ได้ตีได้ไงวะใช่ปะเฮียก็รู้อยู่แล้วแต่ก็เสือกด่านะก็รู้อยู่แล้วแต่เสือกด่าแต่ก็เสือกเล่นกันอยู่นะเอาจริงอะไอ้เฮียเหมือนไม่รู้อะ
ไข่รอเลยบาทมา เรียกมาแล้ว
เหมือนไม่รู้ว่ากูทำเซิร์ฟกันอะ
มีครับพี่
มาทำไมอ่ะ
แต่ก็เสือกเล่นกันนะ
เอาคุยเรื่อง
มึงไม่บอกให้มันย้ายไปอะต่อให้มึงไปด่าแอดมินหรือว่าเฮียอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายมึงก็รู้ว่าพวกกูก็คือเป็นคนทำเซิร์ฟมาแล้วตอนที่พวกกูทำมึงไม่มาช่วยกูทำอะมึงจะได้เป็นแบบไอ้ลักกี้ซิตี้ดัมเบิลเฮดซิตี้ปัญญาอ่อนไปไอ้แบบดัมเบิลเฮดซิตี้มันไม่เห็นมีคำไอ้เหี้ยพวกดัมเบิลเฮดไม่เห็นด่า
เดียวเลย หิวข้าวแมว ทำอะไรก็รับเต็มนะ
JK ซิตี้อ๋อเคยด่ากูไปรอบหนึ่งไอ้เหี้ยแต่มันก็แบบคิดได้แล้วไงมาโตแล้วไงติ่งคนโตอ่ะรู้จักว่าติ่งคนโตอ่ะน้องติ่งคนโตอ่ะน้องฟังไว้ติ่งคนโตอ่ะเดี๋ยวพี่ติ่งคนโตจะไปเล่นด้วยนะน้องยังไม่หยุดปัญญาอ่อนอ่ะใช่ครับแจ็คปอดแฉไอ้แจ็คปอดฉีกแจ็คไม่ได้ปอดแหกนะครับแจ็คไม่ได้ขี้ขาดนะครับผม
เออเออแหละ
แจ็คไม่ต้องหาทุกวิถีทางเพื่อที่จะไปแบบเอ้ย ไม่มีอะไรนะไม่มีนะไม่มีนะกูเคยหนีเหรอไม่เคยหนีนะครับโทษที
เกี่ยวเหี้ยอะไรกับเป่าชี
เอา มันไม่เกี่ยวไอ้เหี้ยพูดไปเรื่อยอะกล้องต่อสายอยู่ครับเนี่ยจะเสร็จแล้วแป๊บนึงประมาณ5นาทีครับประมาณ5นาทีมันโดนอยู่แล้วครับมันโดนอยู่แล้วมันโดนอยู่แล้วไม่ต้องลองมันโดนอยู่แล้วไม่ได้เมาอะไรไม่ได้เมาปกติเลยเพิ่งตื่น เมื่อกี้
เมาขี้ตาไอ้เหี้ยเมาอย่างเดียวแต่เมาขี้ตา
ไม่ได้เมา เมาไม่เสียงงี้หรอครับเมาเสียงยานแล้ว นี่แบบปกติ กูแบบกูไม่ได้เล่นในเกมกูไม่ได้ stream ก็ส่งอะไรขยันส่งแบบ ไอ้เหี้ยปวดหัวจัด คือต้องรู้แล้วกูต้องเสียใจใช่ไหมเอ่ย ต้องรู้สึกแย่ใช่ปะที่มันพิมพ์อะไรกันนะ เสร็จละ